สบายดีป้าลุงพอพอซองน้องมอสคือเก่าลุงเอ้ย มื้อนี้ก็ตอนแลงลุงมื้อเช้านี่ก็
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้องเกี่ยวข้าวตอนแรก
หาก็เห็นกันกับพ่อน้องมินนี่
<laughs> บ่ได้เห็นกันแต่เฮิงแล้วบ่มัด
<laughs> แม่น
สบายดีอยู่จ้ะวะ
สบายดี
เออสบายดีขาดแต่เงินใช้เนาะ
เออ เออ <laughs> ขาดแต่เงินใช้
ขาดแต่ปัจจัย ขาดแต่ปัจจัย
เออ
ปัจจัยหลักเลย
เอากับร้านมาเจอกันในมีห้าเราได้พี่น้องเอ้ย เอายาวๆน้องมอสพัดเกี่ยวง่ายบ่นี่
อยากเข้าไปหาเบิ่งคลิปเก่าอันตัวหลักอันนั่นก็
ฮะ
หลักกินบักขามหลักกินบักส้มม่วงกันนะ
กินมะม่วง
เออ
น้องมอสละกินมะม่วงพี่น้องเอ้ย
ของน้องมอนนี่สงสัยยังหลายอยู่เนาะสิได้เกี่ยวยังเหิงเนาะ
โอ้โล เออ โอ้ยังอีกทิศสองทิศ
เข่าซ้ำนี่แหละ
สามนี่บ่นะบ่กลัวมันพนักตึงขึ้นมาเอา
โอ้เขาก็ออกวะ
หักออกประมาณรุ่นนะรุ่นเขียวๆนะ
โอ
เออ้
ยหลังพรรษา
หลังภาษากู
หลังพรรษาบ่
หลังพรรษาค่ะเนี่ยนะ
แล้วนะ
เออ
พรรษาก็ยังบ่ได้เหิงเนาะลุงเนาะ
บ่ทันเถิงปานใดดอก
วันที่สิบเก้านี่
อ่ะ
เออ เฮาว่ารอบแรกนี่สิหลายกว่ารอบเช้าบ่ลงไอ้คน
คนหลายกว่าวะครับ
หลายกว่าหลายกว่า
โอ้
รอบเช้าบ่รอบรอบเช้าน่ะเกี่ยวเก้าคน
มันโหดบ่ได้หรือเปล่าเว้ยนี่ได้ใหญ่ไปทางเจ้านะค่ะอันนี้นะ
คันโหบ่ได้เลยมันได้หน่อยแล้วเนาะ
ได้หน่อยเกี่ยวเกี่ยวบ่ไปบ่มามันเกี่ยวเด็กน้อยอันนี้นะ
อาศัยไว้ยังวะ เออ
เกี่ยวเกี่ยวเล็กน้อยคือกันนี่
มันต้องอาศัยไว้
นี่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  เกี่ยวไอ้แคท
เอ้ยเกี่ยวเด็กน้อยนั่นนะ
อื้อหือ
เขาอยู่เรื่องเขา
เขาเนาะเขามันบาง
ปกติ มันบาง
<laughs> บางบ่
เขาว่าเขาเอาเป็นเรื่อยอย่างนั้นเลย
เศร้าบาท
เล็กมันดีนะ
เขา คม คมจิบเลยเนาะ
จิบบ่ได้เนี่ย
มื่นแม่มันมื่นแม่น้องเท่นมาบ่มื่นนะ
แม่นว่าท่านเละ
จังหวะ
เออ
ว่าว่าแนวนั้นแหละ
ตันบ่ เบิ่งพังเบิ่งน้องมัด
เบิ่งเนาะ
อืม
เห็นมาจังหวะมา
ท่านเห็นจังว่ามา เอาง่ายๆซะ
หาเทนเจ้านะ
เดี๋ยวว่าสิว่าตัวคนดูเนาะ
แม่นเจ้าสิว่าตัวคนดู
เดี๋ยวสิว่าตัวพ่อแม่พี่น้องเห็นจังว่า
จะจะมา
เห็นจังว่ามา
เห็นหน้าเพิ่นก็ว่ามา
เออ
แม่น
ยังบ่ทันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ยังบ่ร้อยยังยังบ่
แม่นๆ
confirm ปานใด
ยังบ่ทัน confirm
<laughs> สุกบ่ค่อยหลายมันตรงนี้เนาะแต่ให้นี่ลงไปสามไร่แต่นี่ลงไปหาสองไร่แล้วก็สองไร่สามไร่น่ะก็มื้ออื่นเช้าน่ะสงสัยย้านได้ลุยนาน้องอันนั่นก็
เทน
น้องน้องตี้บ่หรือน้องเทนแม่น้องเทน
น้าน้องเติ้ลบ่สุกแล้วน้องเติ้ลน้าน้องเติ้ลนะ
ลูกแล้วลุงแต่ชุกเที่ยวทั้งที่แล้วก่อนแล้ว
เออทั้งทีแรกจังลงพุ่นเนาะ
ทางนี้อาศัยมันงัวควาย
ทงพุ่นบ่เอาเกี่ยวทงพุ่นบ่น่ะทงน่ะบ่
บอลสะดวกงัวควายเนาะ
หรือทงพี่
เออทางนี้ก็ควายผู้หมดผู้ใดทางนี้ก็
สุกอันไหน
เออผู้กก
หอบปีบอยู่
เออ
อยู่ แล้วก็หน้าป้าก็มีอยู่หาให้
สุกสุกนะแถวลงน้ำกูรอหรือเปล่า
แม่นลุง
โอ้
น้ำเต็มเป็ดเป็ด
เอาเพ่งบ่ตก
บ่ตกเลย
ว่าเนี่ยเทิงมีน้ำตกได้
เออแล้วเทิงก็น้ำเต็มเด้งกับประดำ
อ่ะ อ่ะ
บ่ตกเลยไหลคู่มือน้ำนะฮะแต่ว่าบ่แห้งจักเทื่อ
ข้าเจ้าเขายังเคี้ยวกัน แม่น โอ้ย
ใครสิ
เทิงมีนะโอ้ยบ่แห้ง
คอยได้ว่าน้ำเต็มสิเนาะยังเกี่ยวแล้วบ่มีน้ำซ้ำแต่เทิงน่ะบ่มีน้ำ
ใช่
นี่แหละนี่
เออโอ้ยมันบ่มีดอกแถวนู้นนี่
บ่มีเนาะ
บ่มีเป้งเลยเฮ้ย
อ่าครับเก่งออกเลย
คันคันบ่เป้งกับมันก็สิบ่มีดอก
อืม
ทั้งลุ่มมีบ่นะทั้งลุ่ม
น้ำคงข้างอยู่แล้วแถวนี้
อืม เดี๋ยวเขาลุ่มกับเป้งแล้วบ่มีน้ำ
เออ
เกี่ยวข้าวมื้อแรกก็แดดเป็นมุกเป็นใจเลยบ่ลงให้แดด
มีแต่หน้าประเทศนี่แหละ
เอาบ่หลายบ่ได้ดอกเนาะเสียให้เนาะ
มา
โอ้ย
ดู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 
สี่หาให้หาให้ แต่ว่าน้ำนะมันก็คือว่าแหล้ว
เกี่ยวข้าวตอนแรงรอบแรงสองสี่หก
เฮ็ดจั่งใดน้ำ
ไหลตลอด
ไหลตลอด
แปด สิบสองบ่ลุงเอ้ยสิบสองสิบสี่คนสิบสี่หรือสิบสองนี่แหละ
ไปเบิ่งข้างมื้อใดก็ไหลตลอดนะเกี่ยว บ่มี พยามันวะ เฮ็ดในใดของแนวมัน
สิบสองคน
คน เก่าคนวะ
เกี่ยวข้าวสิบสองคน รอบแรง
หลายคนมันก็ม่วนเนาะ
หาก็ได้เจ็ดแปดไห่ไปลงไงหาก็ได้
แบบว่าอยู่นี่
แปดไห่ตอนรอบรอบรอบเช้านั้นได้ประมาณแปดไห่
มันพร้อมกันเนาะ
รอบแรงก็หาก็ได้ไห่หนึ่งมื้อจักสิได้จักไห่
พร้อมกันมันบ่มีแผนกคนกล้าบ่มีแผนกโลกกล้ามันคือมีแผนกเดียวเลย
แม่น นี่แผนกเดียว
เกาะเกี่ยวอย่างเดียว
ปวดปวดปวดไปเลย
มื้อน่ะบ่ได้ค้นบ่ได้มัดบ่เอา
มันก็เป็นโรคสองโรคสามเนาะ
แม่นนะครับ
บ่ได้มัดบ่มื้ออื่นนี่นะ
คันในใจคันในใจเฮานำบ่อยากมัด
จังหวะ
เป็นได
อย่าให้มันแห้งครับ
เดี๋ยวมันแห้งทางทางเบิ่งมืออื่นพุ่นละ
หาเบิ่งมื้ออื่นมื้ออื่นก็แห้งแล้วสำหรับข้อยว่าเลย เอาออกแล้วก็เอาควายมาผูกมันยังง่ายๆโลด
แห้ง
มีบอลบุกไว้อีกแล้ว
เออ
ว่าพี่น้องเลย ทางเบิ้ง
อืมครับ
ดีมันว่ากันอีก
ว่ากันไป ตามสเต็ป
ตอบไม่ได้เนาะ
ปลาตัว
เพราะว่าเท่นี่แค่เป็นหนึ่งขึ้นอยู่มานั่งขึ้นเล่นนะป้าโตตีกันขนาดได้เหรอ
ลุงคุณเกี่ยวข้าวเป็นเยอะ
แปดที่เก้าที่นาที
ฮะ บ่ถามซื่อ
โอ้ยมึงเช้ามึงมึงอันหนึ่งมึงก็สิบ่แล้วตีนาใหญ่ เกี่ยวนะ มาเจอมืออยากไปมันตรงกับมือคู่เขาก็บ่ได้ไปแล้ว
วันที่เจ้าเจ้าเจ้าหกบอกที่จังหวัดที่จริงเขาเปิดแต่วันที่เก้าที่ได้แต่เก้าเขาขายเครื่องเขาเริ่มเลยแต่วันที่สิบห้าสิบหกที่ไป
ขายเครื่องหยัง
สวัสดีพี่น้อง
งานบุญแข่งเรือสวัสดีค่ะ
โอ้
งานบุญแข่งเรือ
ยังยังสิมีบุญแข่งเรืออยู่บ่นี่น่ะ
ไม่ทุกปีเว้ยออกพรรษามันก็ดี
อำเภอชานุมาน
อ๋ออยู่อำเภอเฮาก็ว่าอยากไปเด้ออา ขี่เรือความแล้ววะเนาะอำเภอเนาะ
เออมึงสิฮ้อของบอก
ย่อขามก็ดีนะร้อยร้อยขามก็ได้
<laughs> ลอยข้ามบ่
เสือทุกที่กูก็มีบอกอ๋อ
เออ ได้ยินแม่น้องมอสเว้าอยู่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากไป
มันสิลอยค่ะไปลอยอยู่พุ่นเด้อค่ะพูดเดินเพิ่ง
อ่าอำเภอเขาความเขาความว่างได้อาความท่าใด
เงินหินแล้วว่ากู
เงินหินนี่
นี่ไงสนุมาไอ้บน
แม่นบ่ บ่แม่นในบ้านอันนี้นะบ่
เจ้าของเฮือหินบ่า
แม่นบ่เขาความหิน มันมีจักด่าน สองด่าน
แล้วก็เข้าสิไปเนาะ
เกี่ยวครับรอบแรงลงโอ้ยแดด ใครแต่แดดใครแต่แต่มีลมเนาะ ใครมีแต่แดดบ่มีลมเนี่ยฟ้าสับสิฮ้อนเลยนี่นะ
เอาไว้คือกันนะ มันคือเขาไปห่มกันนะแล้ว
เออ
มาทนก็ได้แดด ตอนเขาห้ามก็พอเจ๊ชายเด้อบัดนี้คือพร้อมกัน
อันแล้วพร้อมกันติกับอาดัมนะ ว่า เออ
แม่นบ่
นุกก็สิแยกร่างไปซอยอาซ้ายแน่ไปซอยอาดามแน่สินุแยกแยกร่างแยกร่างจังไดนี่เหรอ
บ่ยากเชื่ออันตอนแรกกะมันตอนเช้าก็ลงของอาดัมตอนแรกก็ลงของอาอันอาแท็กเฮ้ย
แต่หนูแยกร่างจังไดบ่หนูมีร่างเดียวนี่ มีร่างกับเทยร่างเดียวนี่
ปล่อยบ่ไปซอยบ่
แง่บ่ได้ก็ต้องแง่ อืมกลัวว่าบ่ข่อยบ่ไปซอยบ่ กลัวบ่ได้งาน
บ่บ่บ่ได้ใช้งานนะ
งานเมียใหญ่
ใช้แต่เมียใหญ่นะ
ใครดีนะ
<laughs>
แม่ใช้แต่เวียกเวียกบ่ใช้
ใส่แต่เวียกเวียกภาษาว่าซั่น
เฮ็ดแต่เวียกเวียกบ่เฮ็ด
บ่ เฮ็ดแต่เวียกเวียกบ่เฮ็ดอีกแหละ
แม่เฮ็ดแต่เวียกเวียกบ่เฮ็ดอ่าอุ้ย เฮ็ดแต่เวียกเวียกบ่เฮ็ดบัดบัดสิป้ากันตะว่า อันพอเฒ่าในน้ำบ่
<laughs>
นางกระจัดเลยบ่ เสียงห้องตายบ่อื้อตื่นมายามเช้านางก็พาหอบเครื่องนี้ ไปมาเมียแลนน้ำเฮ้ยเฮ้ย พระเจ้าเฮ็ดให้เขาแบบนี้ก็คือว่าจะได้ขึ้นไปบ้าน บางเคี้ยวหนูมาเลย เอา จะสิไปสายเทา
มื้อนี้อะอันร้านสิเมื่อแต่ตะเว้นเนี่ยเด้ออาเด้ออาดาม ร้านสิขอเมื่อตะเว้นเด้อมื้อนี้
มายังจะเป็นแท้
บ่วันบ่เว้นสี่โมง
นี่ที่เมื่อไง
สิเข้าในเมือง ประมาณสี่โมง บอกไว้ก่อนเดี๋ยวอางูมาหาร้านเดี๋ยวอาสิบ่เห็นร้าน
ด่าน้ำล้างหมดแล้ว
เอ้า